สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ รีวิวเองใช้เองนักเลงพอ
วันนี้มาพบกับเครื่องตรวจจับแรงดันไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์ ยู เอส บี ยู เอส บี Power Current Voltage Charger Doctor ปัญหาไฟรั่ว ไฟไหล ไฟไหม้ภายในบ้านไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ดังนั้นวันนี้เรามาดูปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เคยไหมครับกับอาการแบตชาร์จได้ แต่แบตไม่เพิ่ม ชาร์จแบตโทรศัพท์เพิ่มแต่เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น ปัญหาเหล่านี้เราแก้ได้ โดยการอย่าเห็นแก่ของราคาถูก ของดีอาจจะราคาถูกแต่ของราคาถูกมักจะไม่ค่อยดี เราเคยถูกหลอกซื้ออะแดปเตอร์มือถือบ้างไหมครับ เมื่อนำมาเข้าโวลต์มิเตอร์ที่ดูวุ่นวายนี้จะปรากฏค่าที่แท้จริงว่ามันจ่ายไฟได้ คุณภาพห่วยมาก เขียนอย่างหนึ่งจ่ายไฟได้อย่างหนึ่ง นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราต้องเสียทรัพย์ หรือต้องเสียชีวิตน้องมือไหม้เพราะสายชาร์จห่วยห่วย
ปัญหาเหล่านี้
ปัญหานี้ จะหมดไป
จะ หมด ไป
ด้วยอุปกรณ์ ยู เอส บี Doctor อันนี้ครับที่ครูแนะนำราคาประหยัดมากขนาดเล็กเท่าเหรียญบาท สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์เทคโนโลยีไมโครบิตที่เราเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ได้ด้วย และสามารถนำมาใช้กับบอร์ดสสวท คิดไรได้ทุกเวอร์ชั่นที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A ไปดูวิธีการทำงานของ ยู เอส บี Doctor ตัวนี้กันเลยครับ นี่คือ Power Bank ที่คุณครูหรือพวกเราใช้งานเป็นประจำ พอร์ต ยู เอส บี Type A ปกติที่เราคุ้นเคย แต่เคยคิดหรือไม่ครับว่าค่าสเปคที่เขาเขียนไว้ มันจ่ายกระแสไฟได้ตรงตามนั้นจริงหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จกับไฟบ้านหรือ power bank ก็ตาม เมื่อเราดูดีๆ มันมักจะมีสเปคเขียนไว้เป็นตัว V และตัว A หรือโวลต์กับแอมป์นั่นเอง มาดูอุปกรณ์กันเลย แกะอุปกรณ์ออกมา ในซองจะพบกับ ยู เอส บี Doctor ขนาดเล็กเท่ากับยางลบ ด้านหน้าจะปรากฏตัวเลขดิจิตอลสี่หลักและหัว ยู เอส บี ยื่นออกมา ประกอบด้วยอะคริลิกใสมองเห็นข้างในแผงวงจรด้านหลังเรียบๆไม่มีอะไรเลย แต่มีลูกศรชี้ลง เพราะด้านล่างนั้นเป็นหัวรับตัวเมียเอาไว้เสียบตัวผู้ ยู เอส บี เข้าไปและออกตัวผู้อีกข้างหนึ่ง ดังภาพเลยครับ ว่าง่ายๆคือเมื่อเราเสียบมัน มันก็จะไปเสียบตัวอื่นต่อเพื่อวัดค่านั่นเอง แต่งานจีนมันก็หยาบอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับว่ามันเอียงหน่อยๆ ดังนั้นระวังให้ดีด้วยนะครับ เผื่อมันจะหักด้านข้างขนาดกว้างแค่ประมาณ ห้า เซนติเมตรเท่านั้น เล็กพกพาสะดวก เรามาทดลองโดยการเอา USB Doctor เสียบเข้าที่ Power Bank กันเลยครับ จะปรากฏตัวเลข ห้าจุดศูนย์ห้า U เล็กๆ นั่นคือตัว V นั่นเอง เขาแทนค่าตัว V และรออีก หนึ่ง วินาทีจะเปลี่ยนเป็นเลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ A คือแอมป์นั่นเอง ดังนั้นแสดงค่าได้ทั้งโวลต์และแอมป์ เมื่อนำสายชาร์จ ยู เอส บี มาเสียบค่ายังไม่เปลี่ยนเพราะเรายังไม่ได้ปล่อยกระแสไปอีกด้านหนึ่ง ทีนี้ครูจะลองใช้งานกับแบตเตอเลี่ยนไฟฟ้าเสี่ยวมี่ ใครอยากเห็นรีวิวของแบตเตอเลี่ยนตัวนี้ที่ตัดผมได้คุณภาพดีในราคาประหยัดมากๆ ก็คอมเมนต์มาสัก สิบ คอมเมนต์นะครับ ครูจะรีวิวให้ดูทันทีเลย ทีนี้แบตเตอเลี่ยนตัวนี้ก็ต้องชาร์จไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C เหมือนกัน ดังนั้นครูจึงเลือกใช้อะแดปเตอร์ ยู เอส บี Type A ความจุสูงสุด ค่าที่ได้จากการวัดจะเป็น V และ แอมป์ ก็คือโวลต์และแอมป์นั่นเอง V และ A ทีนี้เมื่อเราลองเสียบดูจะเห็นค่าเปลี่ยนไปครับ เป็น ห้าจุดศูนย์สี่ โวลต์ และ ศูนย์จุดสามเจ็ด แอมป์ แปลว่าตอนนี้แบตเตอรี่ตัวนี้กำลังกินไฟอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สี่ โวลต์ และกระเด้ง จุดศูนย์สาม นิดนึง และ ศูนย์จุดสามห้า แอมป์ ครับ ก็คือมันชาร์จตัวเองอยู่นั่นเอง แต่ถ้าเกิดครูกดเปิดสวิตช์แบบนี้ครับ ปื๊ด เห็นไหมครับว่าตัวเลขจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ด เลยนะครับ เพิ่มขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เพราะมันกินกระแสไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเอง เพราะเราเปิดแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ด ทีนี้ถ้าพอครูปิดก็กลายเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดสามห้าสามสี่ ดังนั้น USB Doctor ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายจริงๆเลยครับ แค่เราเสียบเราก็สามารถวัดกระแสไฟฟ้า current ว่ามันตรงหรือไม่ ทีนี้มาลองใช้กับโทรศัพท์มือถือดูบ้าง รุ่นนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือ Android Xiaomi Note เจ็ด ความเก่ามา สี่ ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ยังคุ้มค่าจริงๆ เห็นไหมครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับ ห้าจุดศูนย์สอง โวลต์เหมือนเดิม แปลว่าปล่อยกระแสได้คงที่ และแอมป์เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดแปด แอมป์ อ่า นี่ถือว่าเป็น ชาร์จปกตินะครับ ถ้าเป็น fast charge ความเร็วจะ สอง เท่านะครับ สอง แอมป์กว่า ดังนั้น USB Doctor สามารถใช้งานได้ดีจริงๆ เราสามารถวัดคุณภาพของแบตเตอรี่ของ power bank ของอะแดปเตอร์ได้ ผ่านการดูโวลต์และแอมป์ว่ามันตรงตามสเปคที่เขาเขียนไว้หรือไม่ ใช้งานง่ายครูสัมผัสดูแล้วไม่ร้อนนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆกับค่าตัวแค่ สี่สิบห้า บาทเนี่ย ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียกันเลยครับ ข้อดีก็คือ หนึ่ง ใช้งานง่าย เข้าใจง่าย ราคาถูกมากแล้วก็ขนาดเล็กพกพาสะดวก เอาไปใช้อ้างอิงงานวิทยาศาสตร์ต่างๆ ได้เลยโครงงานไฟฟ้า ถัดมาข้อจำกัดก็คือมันเป็นงานจีนก็ตามราคาแหละครับ สี่สิบห้าสิบ บาท งาน คิว ซี ก็หยาบหน่อย แล้วใช้ได้เฉพาะหัว ยู เอส บี Type A ซะด้วย ยุคนี้อาจจะเป็น Type C แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคุณภาพเอาไป เจ็ด เต็ม สิบ แต่ราคา สิบ เต็ม สิบ โดนใจไปเลยครับ ราคา สี่สิบ บาทได้ขนาดนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ไปแล้วครับ